สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาส่งมอบนะครับรถ ของบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปนะครับ ซึ่งทำละครผลิตให้กับช่องเจ็ดสีนะครับ ครับก็รถ รถบรรทุกนะครับเอามาเข้ามาทำจำนวนสามคันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งคันนะส่งมอบไปอีกสองคันนะครับ ส่วนคันนี้ผมส่งมอบไปแล้วนะครับ แต่ว่า เจ้าของบริษัทนะครับ อยากให้มีประตูรีโมทไฟฟ้าครับ ผมก็เลยเข้ามาติดตั้งในมือนะครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าเราก็มาทำปรับปรุงเปลี่ยนสีใหม่ แล้วก็ทำ ตัว body ด้านข้างใหม่นะครับ แล้วก็ paint ตาโคลิเซียมนะครับ อ่านี่ครับตามนี้นะครับ เป็นตาโคลิเซียมนะครับ ซึ่งให้ทำให้ทีมรถของทีมงาน บริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปดู อินเตอร์มากขึ้นนะครับ ก็เหมือนกองถ่ายทำภาพยนตร์เมืองนอกเลยนะครับ อ่านี่ครับผม นะครับ ผมส่งมอบไปแล้วหนึ่งคันนะครับ แล้วก็นี่อีกสองคันนะครับ ส่วนในรถ อ่า เปลี่ยนเสื้อผ้านักแสดงนะครับ ก็เปลี่ยนเอาตู้นะครับ แล้วก็ อ่า ประตูเปลี่ยนเป็นประตูรีโมทไฟฟ้านะครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็น ลมดูดนะครับ ไม่มีลม เราเลยจำเป็นต้องใช้กระบอกลมเป็นรุ่นไฟฟ้าครับ อ่าประมาณตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ รีโมทคอนโทรลควบคุมนะครับ การปิดเปิด อันนี้ครับผม นะครับ สมมติว่านักแสดงจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเราก็จะเปิดแอร์อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็เปิด ประตูออกมานะครับ นักแสดงเข้าไปก็ทีมงานก็จะเตรียมเสื้อผ้าให้กับนักแสดงนะครับ นักแสดงก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนี้ได้เลยนะครับ เออในห้องนี้นะครับ มีม่านนะครับ มี ทุกอย่างแล้วก็มีกระจกนะครับนี่ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็ ทำให้มันโล่งแล้วก็มีราวแขวนเสื้อสามราวนะครับ หลังจากเราเอาเสื้อผ้าออกไปเราก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้สำหรับให้ช่างแต่งหน้าสามารถแต่งหน้านักแสดงได้โดยมีแอร์เย็นๆนะครับ อันนี้ก็มีปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดแอร์บ้านได้นะฮะ นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก่อนหน้านี้ผมเคยทำเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็อ่าก็นี่ห้องโดยสาร ของผู้ขับขี่นะครับ ห้องกัปตันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟดู อ่ะนี่นี่ครับ ก็สี่ที่นั่งนะครับ หรือนั่งมากกว่านั้นก็ได้ครับ อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าก็เนื่องจากนักแสดงผู้หญิงนะครับ ก็เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาจจะ อาจจะอายนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะไปส่งมอบสามคันนี้นะครับ เอ่อที่กรุงเทพมหานครนะครับ นะครับ อันนี้ครับแล้วก็ ใช้รีโมทนะครับ หรือเราจะเปิดจากปุ่มนี่ก็ได้ครับสมมติว่า นักแสดงกำลัง จะมาปุ๊บกด ปุ่มก็เปิดประตูได้เหมือนกันครับ ครับแล้วก็ ใช้รีโมทปิดได้ครับ โอเคตอนนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวผมต้องขับรถไปส่งที่ บางกอกนะครับ นี่รถนำขบวนนะครับแล้วก็ มีรถสามคันนี้นะครับหนึ่งสองสามนะครับไปส่งที่บริษัทอีกคันเราส่งไปมอบไปแล้วนะครับ วันนี้ฝนตกครับท้องฟ้าตกนะครับ ทุกคนดูนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามารับชมนะครับ ฝากติดตามนะครับละครของบริษัทโคลีเซียมอินเตอร์กรุ๊ปด้วยนะครับ ซึ่งจะนำละครเรื่องตะกรุดโทนมารีรันนะครับวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับแล้วต่อด้วยเรื่อง ละครคนเหนือคนนะครับคู่กำกับเอกรังสิโรจน์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม